ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องการ ไม่กลับของนายกทักษิณเนี่ย ก็เป็นไปตามที่พูดทุกประการ
ใช่
แต่ว่าถ้าพี่น้องได้ติดตามในรายการเนี่ย ผมก็บอกว่าให้เหตุผล
เรื่องป่วยด้วย
เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องสุขภาพ
ตรงแปะ รอบที่10เต็ม
คือหมายความว่า เหตุผลก็ตรง ทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ถัดจากนี้ว่าจะเลื่อนจากกำหนดการเดิมเนี่ยไปอีก2 สัปดาห์ ก็ฟังหูไว้หูอีก ผมไม่ต้องการจะซ้ำเติมเพราะว่าแน่นอนที่สุด มนุษย์เราไม่อยากผิดคำพูดหรอก แต่ว่าเมื่อใจมันไม่ปล่อยวาง เรื่องการจะตัดสินใจจะกลับเข้าคุกโดยดุษฎี ก็คือหมายความว่า น้อมรับ แล้วก็เดินเข้าสู่เรือนจำอย่างสง่างาม เพราะว่าเรื่องราวจริงๆแล้วนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร ในทางปฏิบัติมันไม่เคยมีอยู่จริง ความเป็นจริงนายกทักษิณเนี่ย ท่านจะต้องไม่ประกาศครั้งที่สองอีกเลยนะ
ใช่
เพราะคนระดับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศครั้งเดียวเนี่ย ต้องมาแล้ว
คือนี่มันแล้วรอบนี้ซ้อนกันนะความจริงบอกว่าไม่มาวันที่10แล้วไม่ต้องไปกำหนดอีก2 อาทิตย์แล้ว
ครับนี่ไง ทีนี้เนี่ยนะครับใน2 สัปดาห์นี้เนี่ย สถานการณ์ทางการเมืองเขานับวันที่10นะไม่ใช่นับวันที่16ด้วยนะ สถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ย จะนับวันที่16ว่านี่นะครับในระหว่าง จากวันนี้ไปจนถึงวันที่16เนี่ย ที่ยังเปิดเวทีให้มีการเจรจา ในทางลับ ส่วนทางแจ้งก็ไปไหว้สวกันไป ครับเป็นที่ประจักษ์ ปิดสวิตช์สวัสดีครับปิดสวิตช์ครับปิดสวิตช์ครับขอนะครับ นี่ท่าปิดสวิตช์อ่ะ คือมันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาเนี่ย ถ้านับวันที่10 สิงหาไป2 สัปดาห์คือวันที่24ถ้านับตั้งแต่วันที่16เนี่ย ไป24นี่7 วันเท่านั้น
ใช่
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสมมุติว่าตกลงกันได้ ก็ต้องโหวตอย่างน้อยเนี่ย วันที่17
ใช่
คือสามารถนัดหมายล่วงหน้ากันไว้ได้แจ้งล่วงหน้า3 วัน ลงวันที่17แต่ถ้ายังตกลงไม่ได้ก็เลื่อนไป แต่17ไป24เนี่ย นะครับระยะเวลาเพียงแค่ 6-7 วันเนี่ย
ใช่
ซึ่งไม่มีทางที่จะได้รัฐบาลแม้กระทั่งโหวตได้ตัวนายกทักษิณจะเข้ามาในจังหวะนั้น เป็นไปไม่ได้ ก็แนะนำอีกว่า หลังจากเป็นการตรวจร่างกายตามที่แพทย์ได้บอกตามกำหนดแล้วเนี่ย หมอต้องสั่งห้ามเดินทางเด็ดขาด เพราะระยะเวลาทางการเมืองนั้น มันเป็นไปไม่ได้
อืมใช่
เพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงของการชุลมุน ในกรณีที่มีการตกลงกันได้ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้เพื่อที่จะโหวต ก็จะไม่ได้นายกรัฐมนตรี แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ อย่างที่เราได้พูดมา2 วันแล้วว่า ขึ้นอยู่กับความเมตตาของศาลรัฐธรรมนูญ ว่ามีความจำเป็นจะต้องแผ่ แบบไหน
เออ
นะครับเช่นรับเอาไว้ หรือว่าจะเลื่อนกันไปอีก
ใช่
เอาของไว้ในมือซะก่อน การวินิจฉัยอย่างไร ก็ว่ากัน โดยไม่ต้องสั่งคุ้มครองอะแต่ว่าสภาก็จะใช้เป็นข้ออ้าง ที่จะเลื่อนไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วิบากของนายก “ทักษิณ” เนี่ย ความเป็นจริงนึกถึงคุณภูมิธรรมเมื่อ2 วันที่แล้วเห็นไหม
อืม
ยืนกราน ว่านายก “ทักษิณ” จะกลับตามกำหนดการเดิม
อืม
และใครไปทวงหา คำพูดจากคุณภูมิธรรมบ้าง ไอ้นี่ถ้าเป็นเราพูดผิดป่านนี้รถทัวร์ถล่ม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดณวันนี้มันเต็มไปด้วย การพูดไม่จริงระหว่างกัน
อืม
หลายคนพยายามอธิบายว่าเหตุที่ต้องเชื่อ เพราะครั้งนี้ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนประกาศ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นลูกเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายก “ทักษิณ” ไม่มีวันใจลูกเสียหายได้ นี่เป็นการคิดหลักที่ผิดที่สุด เพราะว่าถ้าลูกรู้ว่าพ่อเข้ามาจะติดคุกเนี่ย จะมีลูกคนไหนบอกพ่อว่าช่วยรักษาหน้ารักษาตาลูกดิ
เออใช่
พ่อกลับมาเนี่ยแล้วมันก็ติดคุกแค่นี้ไม่อย่างนั้นลูกก็จะเกิดความเสียหาย
นี่เป็นกระบวนการสร้างความเชื่อ
เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงจะไม่มีลูกคนไหน
ใช่
จะไปร้องขอว่าพ่อกลับมาติดคุกเถอะ เพราะเขาก็รู้จักพ่อเขาดีกว่าใคร เพราะฉะนั้นสังคมจึงเข้าใจผิดตามลำดับเลย เราพยายามอธิบายให้เห็นว่าการติดคุกเนี่ย นะครับมันลากคนในครอบครัวไปติดด้วย แม้ว่าไม่ได้อยู่ในเรือนจำ
ใช่ใช่
เช้ามาเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาเฝ้าละ
อืม
อยู่จนกระทั่งเรือนจำปิดนะ
เออ
ผมเองเห็นเนี่ยนะครับนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ย ลูกไปติดคุกความเป็นพ่อเนี่ยเอาความเป็นพ่อลูก เป็นเสือติดจันอยู่แถวรั้วเรือนจำผู้คุมลายวังก็มานั่ง กินเหล้าเฮฮาอยู่รอบนั้นเพราะความเป็นห่วงลูกลูกอยู่ข้างในพ่อก็กลับไปนอนบ้านไม่ได้ นี่เขาเรียกว่า คนในครอบครัวติดคุกคนหนึ่งเท่ากับลากคนทั้งครอบครัวไปติดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความเห็นใจ ในฐานะมนุษย์คุกนะ เพราะว่าใครคิดว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะต้องได้รับการเนี่ยนะครับรักษาหน้าจากพ่อเนี่ย ผมบอกว่าไม่มีลูกคนไหนเขายอมหรอก ในทางปฏิบัติในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็ การตัดสินใจโพสต์ตอบโต้คุณชูวิทย์นั้นก็โดยสัญชาตญาณ ทั้งที่ตัวเองก็รู้แต่บกอยู่แล้วแหละ แต่ความเป็นลูกมันจะทำยังไงได้
ใช่ใช่
และก็ไม่มีลูกคนไหนจะทนเห็นภาพอย่างนั้นได้เช่นเดียวกับคน เขาเป็นแม่คนด้วยเนี่ยความรักลูก ลูกรักพ่อเนี่ยไอ้นี่มันเป็นห่วงโซ่ของความสัมพันธ์ของความเป็นมนุษย์เป็นปกติ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนายกทักษิณ ว่าพูดอีกทำไม
อืม
ว่าอีก2 สัปดาห์ ปฏิทินทางการเมืองเนี่ยมันยากที่สุด เพราะเนี่ยนะครับถ้าต้องการเนี่ยความไม่อีนังขังขอบไม่ต้องประกาศเลย มาเลย แต่การประกาศปลายเปิดในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
คือมันน่าสงสารแล้ว
ใช่
มันเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรมากไหม
อืม
เพราะแน่นอนที่สุดในห้วงเวลาที่ผมฉายให้เห็นกระดานทางการเมืองนี่ ยากที่สุด เพราะวันที่24 สิงหาเนี่ย ถัดจากนี้ไปเนี่ย คิดยังไงก็คิดไม่ได้
ใช่
ในทางการเมือง เพราะฉะนั้น ตัดสินใจเสีย และโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ การขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อยังมีคดีเหลืออยู่เนี่ยมันหลากหลายมาก หนึ่งคดีที่โดนสองคดีไม่หมด
อืม
นี่คือเฉพาะรายนะ มีหลากหลายเรื่องราวที่ไม่ใช่ว่า จะผ่านเข้าไปอย่างง่ายๆ
คือลักษณะที่ยังมีคดีอยู่ระหว่างพิจารณาและคดีที่ยัง ไม่ได้ฟ้องเข้ามาเนี่ยโดยหลักเนี่ยมันขัดกันเองกับการที่จะไปขอ พระราชทานโทษเฉพาะรายคดีที่เสร็จแล้วอยู่แล้วนะนี่มันขัดกันในตัวอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ข้อเดียวนี่ก็จบแล้ว
และโดยหลักมันทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะการพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายนี่มันจะมีเรื่องเหล่านี้
ใช่ทุกอย่างต้องหมดไง
ที่รัฐบาลต้องถวายความเห็น
อืม
ประกอบพระบรมราชวินิจฉัย ส่วนการอภัยโทษที่เป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็ได้ตามโทษ
อันนั้นได้ปกติ
ได้ตามปกติแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ยังไม่เห็นคำสั่งศาล ว่าสั่งแบบไหนซึ่งมีการมีสามแบบ
คือมันต้องดูจริงๆมันต้องดูท้ายฟ้องประกอบอะ
ครับ
ท้ายฟ้องประกอบว่าตอนนั้นอัยการ ได้เขียนให้ขอนับโทษต่อหรือเปล่าเพราะคดีมันถูกฟ้องไล่อะไรเข้ามาไอ้เรื่องนี้ก็จะเป็นปัญหานะ
ครับ
ว่าคดีช่วงนั้นและใครมานั่งเป็นอัยการสูงสุดบ้างอะไรบ้างท้ายคำฟ้องว่ายังไง
ครับ
มันจะเชื่อมโยงกัน
นับต่อนับรวมหรือว่านับพร้อม
ใช่ท้ายฟ้องมันจะบอก
ท้ายฟ้องจะอธิบาย
ใช่
คือถ้าไม่สั่งอะไรเลยก็คือนับพร้อม
ใช่
นะครับว่าให้รวมโทษ
เออ
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
เออ
หรือว่าให้นับต่อ
เออ
คำพิพากษานะครับในคดีสุดท้ายนี่จะสำคัญมากนะ
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นตัวที่จะอธิบายนี่นะครับจากในคดีแรกคดีสองคดีสาม
นี่เป็นนัยยะที่บอกให้ไงว่าจริงๆมันจะไปพันกับอัยการ ใครที่ไปนั่งอัยการสูงสุดอยู่ในช่วงนั้นหรือใครมีตำแหน่งรับผิดชอบเนี่ยจะเห็นได้ชัด
มีหลากหลายเรื่องราวมาก ทีนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่เราได้อธิบายกันมาว่า ปรากฏการณ์ทางการเมืองถัดจากนี้ไปเนี่ย อำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ตรงนี้จริงๆไม่มีแล้วนะ
หายตามลำดับ
เออ
ประชาชน เริ่ม นะครับวิกฤตศรัทธาใหญ่
ใช่
ที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเจอเนี่ย นี่เจอหนักที่สุดตั้งแต่มีไทยรักไทยพลังประชาชน
พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอแต่ประชาชนเอาใจนะโดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงที่ศรัทธานะส่วนใหญ่จะเอาใจนะไม่ค่อยมีใครนั่นเท่าไหร่
จนกระทั่งถึงพรรคเพื่อไทย หัวใจคือประชาชนนะ แล้ววันนี้เนี่ย ยังมีหัวใจเหลืออยู่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าไม่มีหัวใจหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย เป็นคนก็ตายเป็นพรรคก็ตายนะ ในทางการเมือง ต่อมาก็คือว่าการที่จะจัดตั้งรัฐบาลผมดูการอธิบายของบรรดาแกนนำพรรคเนี่ย ก็ตะกะประหลาด เราไม่ได้ข้ามขั้วเข้าไปเขามาหาเราเอง ฉันเปล่านะเขามาเอง
พูดได้ <laughs> ยังจะพูดทำไมวะ
ไม่ข้ามขั้ว
ไม่ก็ไม่พูด
ไม่ข้าม
ก็นี่ไงที่เราพูดว่าขั้วข้ามไหม
<laughs>
ก็บอกว่าอย่าใช้เรื่องบาลีไม่ว่าข้ามขั้วขั้วข้ามเนี่ย
เออ
มันความหมายอย่างเดียวกัน นี่ก็พยายามที่จะอธิบายก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว
เออ
คือหมายถึงว่ามันแตกจนนั้น
เฉยๆ ก็ทำไปเฉยๆดีกว่าอย่าไปพูดเลย
สีข้างนี่ถลอกแล้วถลอกอีกเนี่ยนะครับคือหมายความว่า มันไม่รู้จะไปอย่างไร ต่อมาก็คือระยะเวลาถัดจากนี้ไปเนี่ย เวลาก็เหลือ10 วันนิดนึงแล้วนะ
อืม
ครับ
ว่า ไม่มีก้าวไกล ไม่มีลุงตามหลักคิดเดิมที่ปรากฏเป็นข่าวหรือเปล่า ถ้าปรากฏเป็นข่าวเนี่ย ก็แสดงว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
คือหมายความว่าให้โหวตเพื่อการตกเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับสมมุติเราจะเล่นบทนี้ มันมีหลากหลายบทมาก บทก็คือสารภาพเลยสารรูปก็คือหมายความว่าไม่ส่งใครเลย แล้วก็บอกพรรคที่สามเอาไป
อืม
ไม่สามารถรวบรวมได้ อย่ามาบอกว่าเอาคุณภูมิธรรมประกาศรวบรวมได้ก็เหมือนคำประกาศว่านายก “ทักษิณ” กลับบ้านวันที่10นั่นแหละ หรือว่านี้นะครับ เสนอคุณเศรษฐา และไม่มีพรรคของสองลุง ซึ่งก็ถูกคว่ำนี่กรณีนี้กรณีที่สองเมื่อเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็แปลงอีกแต่ว่ามันหนีไม่ออกนะ ก็คือหมายความว่าถ้างั้นพรรคที่สามก็เอากันไปแล้วกัน ทีนี้ จากเดิมตัวเองเป็นพรรคที่สองเนี่ยแยกตัวจากพรรคที่หนึ่ง จะต้องไปเชิญพรรคที่สามสี่ห้าอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะเรียงกันไปเนี่ย ตัวเองก็จะเป็นฝ่ายถูกชวนบ้าง
ใช่
ถูกชวนบ้าง ชวนไปอยู่สภาพไหน นะครับพรรคที่สามเขาจะเอานายกเองไหม หรือว่าพรรคที่สามส่งนายกให้พรรคลำดับที่สี่ ซึ่งก็ผูกสายรองเท้ารออยู่
อืม ก็พร้อมอยู่แล้วนะ
ได้รองเท้าคู่ใหม่ใส่กางเกงยีนเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีรองเท้าคู่ใหม่ก่อนไม่รู้เนี่ย
อืมอาจจะมี
อารมณ์ดีที่สุด
ครับ
ชิวๆนะครับนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> อย่างไร ไม่ใช่แปลกจริงๆปลามันยังมากินเหยื่ออยู่
อืม
เรียงกันมาเรียงกันมาทีละ step หนึ่งมาสอง สองมาสาม สามมาสี่ ทีนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะโดยอธิบายมุมใดเนี่ยที่เขาจะเชื้อเชิญ นะครับพรรคเพื่อไทยจะเข้ามาร่วมเนี่ย หลักคิดเดิมตอนแรกว่าพรรคที่สามจะมาเชิญพรรคที่สองเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งก็จะจางหายตามลำดับ และก็มองปรากฏการณ์ว่าพรรคที่สามอาจจะไปเชิญพรรคที่สี่
อืม
มาเป็นนายกเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย
อืมอืม
ต้องเน้นว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจากเดิมแยกกับก้าวไกลเนี่ย ที่ผมบอกว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ย จากการคิดจะออกแยกตัวมาจะเป็นหัวหน้านะกลายเป็นสมุนเลยทีนี้
ใช่
อืม หรือแผนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็
คือมันจะแผนหรือไม่แผนยังไงก็ตามอ่ะ
อืม
อธิบายยังไง
แต่สถานะนี่ลดทันที
เอาฐานะลดทันที
ลดทันที
เพราะว่าปลายทางเห็นไหมว่าไม่ว่าคุณจะตีลังกาเดินเดินที่ท่าไหนก็แล้วแต่ มันลงล็อกนี่ไง
อืมอืม
เหมือนไฮโลโคง <laughs> ทุกหน้ามีแต่หน้าประวิตรอ่ะ
ต้องใช้แบบบามีหน้าต่างๆใช่ไหมพอเปิดมากันหน้าประวิตรเปิดมากันหน้าประวิตรตั้งหน้าใคร
คือไม่ว่าผลัดยังไงก็หน้าประวิตร
ตอนนี้เขย่าอยู่นะตอนนี้เขย่าอยู่
แน่
คือมันเขย่าอีท่าไหนเพี้ยงไปตามไปก็ยังออกประวิตรอยู่
สามดอกออกประวิตรหมด
อืม
เห็นไหม นาทีนี้เนี่ยมันหนีทางนี้กันไปไม่ออกอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ผมว่า นะครับสภาพวันนี้ ด้วยความสัตย์จริงเนี่ยนะครับเอาว่ากรณีการกลับบ้านของนายก “ทักษิณ” ในอีก2 สัปดาห์นับ ต่อจากวันที่10เอาเป็นว่าขอให้ท่านเอาตามที่สบายใจ
อืม
นะครับผมอย่าไปฟันธง อย่าไปอะไรกับท่านแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ก็นั่งนับเวลาให้ฟังกัน แล้วก็หาทางออกไม่อยากจะไปซ้ำเติมใดๆเอาเป็นว่าท่านอยากจะประกาศอะไรเอาที่สบายใจเลย เอาที่สบายใจ นะครับแล้วก็ท่านก็รู้ดีถ้าเป็นผมผมไม่ประกาศวันอีกแล้ว
ใช่
แต่ว่าท่านต้องการจะประกาศวันต้องการหาความสำราญกับในเรื่องนี้ต่อไป ก็ขอให้ท่านเอาตามที่สบายใจเลย
อืม
นะครับแต่ว่าถามผมเชื่อบอกผมไม่เชื่ออีก
อืมไม่เชื่ออีกแล้ว
นะครับแต่ว่าเอาเถอะเพื่อความสบายใจ
ครับ
นะครับอยากให้ท่านกลับความจริงก็ ท่านกลับมาเถอะ
ครับ
ครับเพราะว่าถ้ากลับมาเข้าสู่กระบวนการแป๊บเดียว คือถ้ามองข้ามเนี่ย มาเลยมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าไม่มองข้ามจะคิดในมิติไหนก็ตามเนี่ยกลับมาเข้าคุก 100% วันที่24
ครับ
สิงหา
ก็กลับมาแต่ว่าเขาอยู่ในฐานะมีทางเลือกไง
ก็ยังเข้าคุก
ใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเลือก เคารพกระบวนการทำเข้าคุก
เข้าเลย
บางคนไม่อยากเข้าทำผิดเนี่ยแต่อยากหนีแล้วถูกจับได้แต่คุณทักษิณแกมีทางเลือกอื่นไงแกอยู่ข้างนอก
อืม
ฉะนั้นมันจริงไม่มีเหตุผลหรอกอยู่ที่ใจตัวเองที่พี่ตู่พูดตลอดนะอยู่ที่ใจเขาอะ
เอาที่สบายใจจะให้เชื่อไหมหรือจะให้ไม่เชื่อคือเอาที่สบายใจเลยเอาที่สบายใจแต่ว่าโดยหลักนั้นเนี่ยนะครับลองนั่งเราปฏิทินการเมืองในเราก็อ่านออกอยู่แล้วเนี่ยมานั่งไล่ก็เห็นกันอยู่แล้วแต่ผมก็แปลกใจว่า มันประกาศอีก2 สัปดาห์เพื่ออะไร ทั้งที่ตัวเองก็รู้คำตอบอยู่แล้ว นะครับก็เอาที่สบายใจ
ครับ
ไม่ฟันธงดีกว่าว่า กลับหรือไม่กลับ